อันนี้ผม ทดลองใช้ face shield ที่ได้มาจากทางคุณยุนะครับ ใส่แว่นใส่ goggle แล้วก็ใส่ face shield อันนี้ถ้าเอา goggle ออก face shield ก็จะลงมาได้มากขึ้น ดูความแนบสนิทแล้ว ก็น่าจะใช้ได้ดีนะครับ เดี๋ยวจะลอง test ตอนทำคนไข้จริงๆดูเลย ผมลองให้ เจ้าหน้าที่ ทันตกรรมใส่ดูนะครับ เขาก็ชอบมากเพราะว่ามันเบาแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ค่อนข้างจะแนบสนิทดี
ก็รู้สึกว่ามันเบาดีครับ แล้วมันก็ cover ช่วงระหว่างตรงใบหน้า กับด้านข้างได้ดีมากเลยครับ แล้วไม่รู้สึกว่าโดนรัดหัวเจ็บมากเกินไป กำลังดีเลยครับ คิดว่าน่าจะใช้ได้เลย โอเคมากครับ